ปู่นะครับเพื่อที่ว่าจะ
ค่ะ
ได้เป็นเรื่องดีเนาะ FC จะได้มีโชคมีลาภก็มีผลไม้หลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ก็สาธุบุญกับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญกันมาด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ เดี๋ยวถวายให้ปู่ก่อน
องค์ปู่พิฆเนศองค์พระวานาสีองค์ท้าวเวส ปู่พิราพองค์ปู่จังหวัดไทยปู่เจ้าสมิงพรายองค์พญานาคทุกองค์ซึ่งกับ FC ที่ส่งผลไม้มาก็ขอให้ FC ผู้ที่ส่งผลไม้มาแล้วไม่ว่าจะคิดใดก็ตามได้ส่งมาให้กับลูกได้มีโชคมีลาภเข้ามาทำการสิ่งใดประสบผลสำเร็จกิจการการงานของเขาขอให้ราบรื่นกิจการที่
เบอร์โทรที่อยู่ในกระดาษเป็นเบอร์โทรพี่บัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีคนคอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวพี่บัวจุดธูปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ไปขอแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นคลิปล่าสุดเลยนะคะเพราะว่าคลิปตั้งแต่ต่องวดคือรู้สึกว่าจะไปต่างประเทศหมดนะคะก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สวัสดีพี่บัวนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เดินทางมาตามแนวทางของพี่บัวที่บ้านเนาะเมื่อกี้ก็มี FC ต่างจังหวัดเดินทางมาหาพี่บัวที่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขา
เมื่อกี้คุณสาธินี เพื่อนบอกว่า เพื่อนจะถวายเศียรปู่แต่ว่ากำลังทำอยู่น่าจะหลังวันที่1ค่ะพี่บัว
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้
ค่ะก็
อืม
คุณสาธินีนะคะ
ขอบคุณสาธุสาธุนะคะขอให้ FC ชื่อผู้คุณเมื่อกี้นี่เนาะ
ค่ะ
ขอให้เขาได้มีโชคมีลาภทำการงานกิจการใดขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ กิจการราบรื่นส่งผลที่ดีของเราของเขาแล้วก็ขอให้ครอบครัวของเขา มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านของเขา
ครับผมสาธุสาธุเนาะ
สาธุนะคะ
ครับก็ไม่ใช่แค่คุณแม่ท่านนี้ที่ร่วมบุญมาก็ยังมีอีกหลายท่านเลย
ค่ะ ค่ะขอให้
อืม
นะครับ
ทุกคน ได้มีบุญวาสนาด้วยกันทุกคนเนาะได้
ค่ะ
ครับ
มีบุญ ถูกรางวัลทุกคน
ขอให้มีบุญสัมพันธ์กันอย่างนี้เนาะ
นะคะ ค่ะ
ครับเห็นพี่บัวว่ามี FC ต่างประเทศไปถูกต่างประเทศเลขปู่ถูกเป็นแสนเลยใช่ไหมพี่บัว
อันนี้ก็เห็นเขาบอกมาแบบนั้นนะคะเขาก็ดีใจของเขาด้วยก็ดีใจกับเขา
อ๋อ เขาถูกเลขตัวไหนครับพี่บัว
อันนี้ก็ไม่รู้ของว่าเป็นเลขลาวหรือเปล่าหรือเลขตัวไหนหรือเปล่าเขาได้มา
ครับ
ที่ปู่สมิงพรายให้มาวันนั้น480เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันไปต่างประเทศ
ค่ะ น่าจะใช่
อะไรเนาะ408หรือเปล่า
ค่ะออกสลับกันอย่างเงี้ย
อ๋อออกสามตัวโต๊ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะออกสามตัวโต๊ดเราให้ปู่ท่านให้ไปเป็นแบบ084อย่างนี้เลขมันก็จะออกมา480อะไรประมาณเนี้ยจะออกแบบสลับกันอย่างนี้
อื ม เขาโทรมาบอกว่าถูกเยอะไหมครับพี่บัว
ถูกเยอะไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถูกเยอะไหมแต่ว่าเห็นเขาว่าเขาได้เยอะอยู่ อย่างเงี้ยค่ะเขาได้เยอะ
อ๋อ ครับผม แล้ว FC ท่านนั้นนี่บอกว่าอยากจะจัดการบวงสรวงให้กับที่บ้านใช่ไหมพี่บัว
ค่ะเขาบอกว่าขอเป็นเจ้าภาพแต่เราก็ ไม่เป็นไรเราก็ใครมีจิตศรัทธาเราก็ สนับสนุนเขาแล้วก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
อื มครับครับผม ก็โมทนาสาธุเลยเนาะแล้วก็ดีใจกับคนที่มีโชคมีลาภด้วย
ก็ดีใจด้วย ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าโทรมาหาบอกว่าตอนแรกเขาจะไม่จ่ายให้
ค่ะ ก็ทีแรกก็ว่าเขาจะไม่จ่ายให้แล้วทีนี้เขาก็เสียใจเนาะเขาก็ได้รางวัลเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็พอสักพักหนึ่งเขาให้ปู่ช่วยปู่ก็ช่วย
ครับ
ช่วยได้นิดเดียวเพิ่งสวดได้หน่อยเดียว
ครับ
ใช่สวดให้แค่พอให้พอเป็นพิธีนิดนึงอย่างเงี้ยให้เขา เพิ่งเริ่มก็เขาก็ได้แล้วอย่างเงี้ยเจ้ามือโทรมา
อื ม
ค่ะ
เขาก็ได้
ครับครับผม
เนี่ยค่ะเหมือนทางเจ้ามือเขายังไม่พร้อมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเขายังรวบรวมเงินไม่ได้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะ
ครับ
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็ถึงได้มา
ให้ปู่สวดช่วยก็เลยได้เงินก้อนใหญ่นี่มา
ค่ะ
อืมเพราะว่าถูกค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
ค่ะเยอะอยู่
อืม นะครับก็ไปถูก
ได้ ปลดหนี้ปลดสินของเขาไปด้วยไงมีโอกาสได้ปลดหนี้ปลดสินถ้าคนที่มีหนี้มีสินอย่างเงี้ยก็ได้ปลดไปเลย
อ๋อ ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
รู้
แล้วก็ปู่วันให้มาวันนั้นเนาะ35
ค่ะ
ก็ไปต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ
ค่ะต่างประเทศ
รู้สึกว่าเลขปู่จะไปออกต่างประเทศมาแล้วทั้งของปู่พิราบแล้วก็ปู่สมิงพราย
ค่ะ ค่ะออกหมดเลย
เออปู่สมิงพรายนี่ออกสามตัวของปู่พิราบออก35ในวันนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเลขที่ปู่เขียนให้นี่ถ้าไม่ออก ต่างประเทศก็มาออกไทยแน่นอนอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ บางทีออกต่างประเทศแล้วอาจจะมาออกไทยอีกก็ได้นะครับเป็นไปได้เหมือน
ค่ะออก
ค่ะ
กัน
ค่ะเป็นไปได้เหมือนกันวันนั้นปู่ให้ไปสามหาง
ครับ
ค่ะออกไปสองหาง
อืม ครับครับผมก็โมทนาสาธุกับทุกท่านที่ร่วมบุญกันมาไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าบายศรี
ค่ะ
ก็คือทางพี่บัวกับครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำบายศรีขึ้นให้ปู่แล้วใช่ไหมพี่บัว
ค่ะทำใบสีขึ้นให้ปู่
ครับ วันนี้ก็เลยว่าอยากจะมาให้ปู่ท่านดูให้หน่อยว่าเลขมันอยู่หรือเปล่าหรือว่าปู่ท่านมีเพิ่มหรือเปล่าอย่างนี้เนาะเพราะว่าเลขมันออกต่างประเทศไปแล้วไม่รู้ว่ามันจะมาไทยอีกหรือเปล่าก็เลยอยากจะถามปู่อะครับพี่บัว
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
วันนี้ปู่ท่านได้ลงมาหรือยังครับ
ลงมาดูดวงให้เขา
อ๋อ
ค่ะช่วงตอนที่ FC ลูกศิษย์ลูกหาท่านมาเดินทางไกล
ครับ
ค่ะเขาเดินมาทางไกลแล้วก็ดูดวงให้เขานิดนึงเนี้ยค่ะ
อืมครับครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่บัวอัญเชิญคุณปู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อองค์พระแม่ องค์พ่อแม่ใช่ไหมแม่ อ๋อองค์พ่อแม่ท่านมาอ๋อปู่เจ้าสมิงพราย
อืมเหล็กปูไปต่างประเทศไปเลยค่ะปู
อ๋อปู่เจ้าสมิงพรายใช่ไหมครับ อืม
แม่มาเร็วมาแล้วลูกนะ ปูก็เลยลงมา
อืม ครับ
รอบนี้
ค่ะ
อืม อืม
อืม ออกตรงๆเลยครับปู่
อืม เสียดีดี
อืม
อืม
ครับ
อืม
ให้ปู่เคี้ยวหมากก่อน ปู่เคี้ยวหมากก่อน
ก็วันนี้ คุณแม่เนาะถวายบายศรีแล้วก็มีผลไม้ด้วยเนาะ
มีคนถวายบายศรีถวายหมากผลไม้ให้เยอะเลยครับปู่
ดีใจดีใจด้วยเด้อคนที่ถูกรางวัลนะ
ครับปู่ ถูกกันเยอะเลยครับปู่
นั่นได้ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ไปทั้งนู่นเลยใช่ไหม
ครับปู่
ไป
ทั้งในทั้งนอกเลย
ครับ
ค่ะ
ไปไกลเลย
ลูกศิษย์ลูกหา FC ได้ปลดหนี้ปลดสินกันเยอะเลยครับปู่
อืม อืม
รอบนี้ว่าอยากมาขอเลขไทยค่ะท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ไปต่างประเทศนะคะอยากได้เลขไทยตรงๆค่ะปู่
วันนี้แอดมินอยากขอเลขไทยครับปู่เป็นตัวแทน FC ทางช่องปู่
อืม อืม
วันที่1พฤศจิกายนเนาะ2568ค่ะปู่
อืม
เมื่อกี้เขาถูกกันเยอะไหมครับปู่
อืม
ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยใช่ไหมปู่
อืม อืม
ไปที่ไหนก็ถูกหมดเลยใช่ไหมปู่
อืม
อืม
ถูกกันหลายคนเยอะ
ครับ
อืม อืม
เดี๋ยวให้ปู่เคี้ยวหมากก่อนเนาะ
อืม อืม
หมากพอใช้ได้ไหมครับปู่
อืมเผ็ดเผ็ด มากเผ็ดนะ
หมากเผ็ดอืม
เมาบ่
ปู่เมาหมากหรือเปล่าแม่
อืม
สิเมามากเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด
อ๋อสงสัยหมากไม่หวาน
อืม เอามาใหม่
อืม
อืม
ก็มี บ่มาเก่านี้
มีคนขอปู่สองตัวสามตัวปู่ท่านอยากจะ FC อยากจะถวายเศียรให้ปู่อีกแล้วนะครับ
อืม อืม
หมาก
หมดนาบุญสาธุสาธุขอให้เจริญก้าวหน้าเลยจำเริญจำเริญเนาะ
สาธุ
อืม อืม คนสวยเนี่ย
ว่าไงนะครับปู่
อืม คนถวายเสียงคนสวยนะ
คนถวายเศียรคนสวย
อืม
อืม ครับ
อืม คนสวยสวยหุ่นดีน่ารักดีนะ
โอ้ครับปู่รอบก่อนเขาถูกกันเยอะแล้วรอบนี้เขาจะถูกกันไหมครับปู่
อืม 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 อืมก็ดูกันอีกทีหนึ่งนะอืม
โอ้
มา มา
ครับ
วันนี้ขอเป็นเลขไทยนะคะปู่
อืม อืม
ขอรัฐบาลไทยนะครับปู่
หมากทำไมมันเผ็ดจังเลย
โอ้หมากไม่ถูกใจใช่ไหมปู่
อืม
อืมทำไงทีนี้
ไม่มีแล้วมีแค่นี้ มีแค่นี้
อืม
ต้น
อืม
เผ็ด ชิมดูเผ็ด ของกลัวเมา เมายิ่งกว่าเมาเหล้าอีก ซิมเบิ่ง เผ็ดบ่
อืม
มันฝาด มันฝาด
อืม
สงสัยปู่ไม่ชอบหมากต้นนี้เนาะ
อืม อืม อืม
อืม
ตัวไหนเนาะค่ะปู่
ชัดอยู่เด้ล่ะ
หกบอก
366
แม่นบ่ค่ะปู่
366เนาะปู่เนาะ
ใช่366ไหมคะที่แอดมินตี
อืม
อืมครับจริงๆด้วย
อืม เอาไปพอดีละ
ชัดบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
FC เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะ ปู่ดูลายมือให้แอดมินหน่อยครับปู่ งวดนี้จะถูกเลขกับเขาไหมเนาะปู่งวดนี้
โอ้สเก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 สเส อืม มา อืม อืม มีองค์พิฆเนศ
อืม
แต่องค์พิฆเนศนะ
ทำไงครับปู่
บูชาองค์พิฆเนศมีองค์พิฆเนศอยู่นะจ๊ะ โชคลาภโชคลอยเข้ามานะ
อืมครับปู่
ได้ องค์พิฆเนศ บูชาองค์พิฆเนศนะ
ครับปู่ต้องทำยังไงบ้างครับปู่
จุดธูป16 ดอก บูชาท่าน
ครับ
ขอพรท่าน
ครับปู่
ถวายพวงมาลัยผลไม้ท่านได้
ค่ะ
มีองค์สูงอยู่ด้วยนะ
อ๋อครับปู่ เป็นเรื่องดีใช่ไหมครับปู่ ตัวนี้ปู่เขียนให้เลขลอยไหมครับปู่
FC ถามว่าเลขไทยใช่ไหมคะปู่9663 396
มันจะไปออกต่างประเทศสามตัวไหม
มันมา66นะ ใช่ไหม
ครับปู่
ก็ใส่ไป65ด้วยนะ
อ๋อ
ก็อย่าทิ้งใช่ไหมคะที่ปู่ให้มารอบแรก ที่ปู่พิราพให้มารอบแรกเนาะ
อืม
365
แล้ววันนี้องค์ปู่พิราพท่านไปไหนครับปู่
เบื้องบน
อืม
ปู่พิราพไม่มาใช่ไหมคะปู่วันนี้
วันนี้ปู่เลยมาให้แทนใช่ไหมครับปู่
ใช่
ปู่มารับบายศรีด้วยใช่ไหมปู่
ไปเบื้องบน เอาของเงินไปถวาย
ครับ
ไปแล้ว ของไปถวายหนึ่งชุดนะชุดใหญ่เอาไปแล้วมันคือ
ครับ
ก็เลยไม่มาแล้ว
อืมวันนี้ไม่ได้มาแล้วใช่ไหมปู่ ถ้าจะหาองค์ปู่พิราพท่านต้องมารอบหน้าใช่ไหมปู่ หมากมันเผ็ดใช่ไหมปู่
เฮ้ยตรงนี้ มาเป็นไงไม่รู้นะ กินได้นะแต่มันถึงกับอร่อย
เดี๋ยวนะครับเพิ่งเชิญไปทีแล้วถามปู่ก่อน
กินได้แต่ไม่ถึงกับอร่อย
อ๋อปู่คลายก่อนก็ได้ปู่
ไม่เอาแล้ว
อืม
แดง เองเราแดงงวดก่อนน่ะแดงดี
อืม
งวดวังหันนี่
ไม่อำนวยเลย
อืม หมากไม่ถูกใจเลยใช่ไหมปู่ อืม
ก็คือเอาหมากมื้อนี้ตัวให้เพิ่นเคี้ยว
<chuckles> สงสัยหมากมันแก่หรือเปล่า อืม
ไม่ได้เนี่ย
งวดก่อนน่ะแดงใจไวดี
ตั้งแต่รอบแรกที่ปู พิละลงแล้วก็ไม่ได้
อืมครับต้องเปลี่ยนต้นมาใช่ไหมปู่หมาก
มันเป็นช่วงๆบางทีก็ต้นเดิมนะแต่ก็มันไม่ได้
โอ้ ครับ
อืม
น้ำใหม่ละปู
084มันออกต่างประเทศไปแล้ว3ตัวเอาไว้ไหมปู่
ก็แล้วแต่นะ
อืม
ก็แล้วแต่นะ
ครับ งั้นตัวที่ปู่เขียนมาใหม่มันเลขมันลอยหรือว่ามันเป็นยังไงครับปู่
มันก็ไม่ค่อยอำนวยมันก็มาแบบ บอกยังไงดี มาเหมือนปลาไหลน่ะ
อืม
อืมอย่างนี้ต้อง
มาเหมือนปลาไหล
มันยังไม่นิ่งใช่ไหมคะ
มาเหมือนปลาไหลมันน้ำไหลลึก
อ๋อ หรือว่ามันจะไปออกต่างประเทศอีกหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องรอดูใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะปู่ ก็ฝากท่านผู้ชมมาติดตามเดี๋ยวใกล้ๆวันจะมาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะเพราะว่าเลขยังไม่นิ่งเลยใช่ไหมคะปู่
อืม อืม
มันมาเหมือนปลาไหลเลย มันไม่นิ่งมามันไหลนิ่งเหมือนน้ำไหลนิ่งไหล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 มันก็จะไปนิ่งตรงไหน
อืมมันเป็นยังไงครับปู่
มาแบบมันไหลมาน่ะ
อ๋อ มันไหลมาแต่มันยังไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมปู่
มาแบบนั้นแหละนะ
อืม
มาแบบ งุนงวยงุนงวยยังไงไม่รู้ มาอย่างนั้นงุนงวยงุนงงมา
อืม เราสังเกตปู่เขียนย้ำตัวไหนมันมักจะออกตัวนั้นเนาะสังเกตรอบแรกก็มี36รอบนี้ก็มี36เหมือนกัน36 39อืมเลขคล้ายๆตัวเดิมเนาะ
มันมามันยังไม่อำนวยดีเท่าไหร่เลย
อืม
มันไม่ค่อยเท่าไหร่เลย อ่ะ ไปเลยนะ อยู่นานไม่ได้นะ
ปู่ ครับ
ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะคะที่มาให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวแบบนี้ว่าแดงหมดก่อนหน่อยที่จะไหนใจว่า
วันนี้ องค์ปู่พิราพท่านไม่ได้มา
ค่ะ
องค์ปู่สมิงพรายท่านลงมาแทนเนาะ
ค่ะท่านลงมาแทนวันนี้
ครับ
เพราะว่าท่านลงมาแล้วรอบหนึ่ง ตอนช่วง FC เข้ามา
ครับ
จากมาจากทางไกลแล้วทีนี้องค์ปู่ท่านก็เลยขึ้นไปเบื้องบนเอาของขึ้นไปถวายเบื้องบน
อ๋อ ครับผม
ถือใบสีถืออะไรไปถวายเบื้องบน
ครับ สังเกตเลขที่ปู่เขียนให้จะคล้ายๆตัวเดิมเลยเนาะพี่บัว
ค่ะน่าจะคล้ายๆตัวเดิม
เออ คล้ายๆกับที่ปู่พิราพท่านเขียนให้เลย
ค่ะ
065 365 395
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้ปู่สมิงพรายก็เขียนให้อีก36
ค่ะ
เหมือนจะย้ำตัว36เป็นพิเศษเลยเนาะ
ค่ะ
ครับส่วนตัวพี่บัวคิดว่า084มันออกต่างประเทศไปแล้วนี่
ออกไปแล้วค่ะ
มันจะมาออกอีกไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกอีกหรือเปล่า ค่ะ
อืม ครับแต่ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเลขปู่เนี่ยเคยเขียนให้มันออกต่างประเทศไปแล้วมันก็กลับมาออกรัฐบาลไทยอีกใช่ไหมพี่บัว
ก็มีส่วนอยู่เหมือนกันค่ะว่าออกไปแล้วก็กลับมาออกไทยบางทีบางตัวไหนออกไทยแล้วก็ไปออกลาว
ครับ
อย่างเงี้ยก็ต่างประเทศ
อืมครับครับผมไม่น่าเชื่อนะเนาะว่าจะมี FC คุณแม่อยู่ต่างประเทศนี่ถูกกับเลขของปู่เพราะว่าท่านไปซื้อย้อนหลังใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ ค่ะท่าน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไปซื้อย้อนหลังหรือว่าซื้อ ของรอบนี้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในระยะเวลาที่ปู่เขียนให้วันนั้นนะมันออกเลขของ องค์ปู่พิราพเลข35
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
พอแต่วันถัดไป ก็ถูก3ตัวของเลข ปู่สมิงพรายเลย3ตัวไปเลย
ค่ะ ออกไปอย่างนั้นก็ดีใจกับเขาด้วยอย่างเงี้ยเขาได้ เขาว่าโทรมาเขาก็ร้องไห้เขาดีใจเขาได้เขาอาจจะไม่เคยถูกเยอะขนาดนี้ด้วยหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
อาจจะถูกน้อยตอนงวดก่อนๆอาจจะได้น้อยแต่รอบนี้ได้เยอะ ก็
ครับ
เขาก็ ดีใจของเขาแล้วก็เสียใจไปด้วยในส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อยู่ในตัว
ครับก็คือดีใจจนร้องไห้เลยนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยเป็นเจ้าภาพจัดงานให้กับบวงสรวงให้กับพี่บัว
ค่ะ
นะครับ ก็คือทางคุณพ่อกับคุณแม่พี่บัวนี่ได้นำบายศรีถวายให้ปู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะทำแล้วค่ะ
อืม
ส่วนงานไหว้ครูบวงสรวงนี้เราก็ยังไม่ได้กำหนดดีเนาะก็ตอนช่วงนี้ก็ยังดูเหตุการณ์ดูก่อนดูสถานการณ์ด้วยแล้วก็เราจะเทพื้นตรงปู่ก่อน ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่เทพื้นนี่เวลาจัดงานไปมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าที่ตรงนั้นมันแฉะด้วยอย่างเงี้ยค่ะเวลาฝนตกมา
อ๋อ ครับ
แล้วก็เดินยากลำบากด้วย
อ๋อครับครับผม
อย่างเงี้ยค่ะเมื่อ ค่ะถ้าเราทำเสร็จแล้วก็จะกำหนดวัน
ครับ
ค่ะ
ก็ยังขาดเหลืออะไรอีกหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืมตอนที่จะจัดงานนะครับ
แล้ว ค่ะเราก็เตรียมแต่อุปกรณ์เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าไม่เป็นปีนี้ก็อาจจะเป็นปีหน้า
ค่ะอาจ ก็ใกล้ๆเร็วๆนี้เลยล่ะ
ครับครับผมคงไม่ถึงปีหน้าหรอกเนาะพี่บัว
ไม่แน่
อืมครับครับผมก็รอต้องรอดูฤกษ์ดูยามอีกทีเนาะ
<laughs> ค่ะรอดูอีกทีหนึ่ง
อืมนะครับยังไงก็โมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญกันมาด้วยนะครับยังไงคนนี้ก็ภาวนาให้ถูกกับปู่อีกเหมือนเดิมเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากมาตามโค้งสุดท้ายด้วยเผื่อปู่พิราพมาให้เพิ่มเติม ปู่ชอบมาย้ำใกล้ๆวันออกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตัวที่เน้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่เดิมทีขององค์ปู่สมิงพรายท่านเคยมาบอกอย่างนี้ไหมพี่บัว
ก็เคยมาบอกอยู่ค่ะ เคยมาบอกอยู่แต่ว่า บางคนเขาก็ไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เคยมาบอกแต่บอกแบบเงียบๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วท่านเคยบอกแม่นไหมพี่บัวอย่างเงี้ยท่านเคยบอกมันเคยถูกไหมครับเมื่อก่อน
เคยบอกถูกไหมเคยบอกถูกอยู่นะคะตอนนั้นบอกตอนอยู่กับ ตอนนั้นไปอยู่กับร่างของหลานชาย
ครับ
ค่ะไปอยู่ท่านไปอยู่กับหลานชายแต่เดี๋ยวนี้ท่านไม่อยู่แล้วมาอยู่ทางนี้แทนอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับครับผมก็คือเพิ่งมาอยู่กับพี่บัวได้แค่ไม่กี่เดือนเองเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าหลักๆเทพองค์ปู่ท่านที่คอยให้โชคให้ลาภตลอดก็เป็นองค์ปู่พิราพ
ค่ะองค์ปู่พิราพด้วยองค์พญานาคด้วยแล้วแต่ดวงของใครจะ
ครับ
ตรงกับองค์ไหนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับผมแล้วเมื่อกี้ปู่บอกว่าเลขตัวนี้มันก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวที่ปู่บอกว่าไม่นิ่งมันอาจจะกลับมาออกวนมาออกอีกก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อาจจะออกมาอีก
ครับรู้สึกว่าตัวนี้นี่น่าจะอั้นแล้วนะพี่บัวเนาะ 36ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่แน่เหมือนกันต้องดูอีกทีหนึ่งว่าบางทีทาง FC เขาก็ส่งมาบอกดูว่ามีอั้นแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมาให้ดูเหมือนกัน
ครับครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเลขปู่นี่ให้ทีไรส่วนใหญ่จะอั้นตลอด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ไม่แน่
ว่า ครับครับผมใครที่หยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้แล้วก็ดีใจด้วยเนาะที่ได้ลอตเตอรี่ไม่แน่อาจจะถูกรางวัลเลขหน้าเลขท้าย3ตัวอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะมีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์ได้
ครับหรือว่าอันนี้ใครจะเอาไปเสี่ยงต่างประเทศหรือว่าไปตรงไหนก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย
ค่ะ
นะครับก็คือคุณแม่ที่ท่านถูกเลข3ตัวเนี่ยเราไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าให้ไปแบบซื้อวันไหนวันไหนอย่างนี้เนาะ
ค่ะไม่ได้บอกค่ะ
ก็คือท่านไปเสี่ยงโชคลาภแล้วมันถูกเองอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ไปถูกเองแล้วก็ไปบางคนก็ไปอยากไปตัดเอาก็ตัดได้อย่างเงี้ยค่ะตัดหน้าตัดหลังก็ได้
ครับ ครับครับผม
ค่ะ
เนี่ยก็ให้พิจารณาแนวทางแล้วก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าปู่พิราพยังไม่มานะคะรอบนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ แต่องค์ปู่สมิงพรายท่านก็ค่อนข้างที่จะเขียนชัดเจนอยู่เนาะ
ค่ะเขียนชัดเจนอยู่
อืม ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บัวครับ
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้มีแนวทางเพิ่มเติมมาของปู่สมิงพรายนะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่พิราพด้วยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลายมือปู่ที่เขียนให้วันนี้นะคะ เผื่อท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นลายมือปู่นะคะ ที่เขียนให้วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ยังไงก็ฝากตามแนวทางของปู่พิราพโค้งสุดท้ายด้วยนะคะท่านผู้ชมเผื่อปู่ให้มาเพิ่มนะคะ ปู่จะชอบมาย้ำโค้งสุดท้ายใกล้ๆวันออกนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แล้ว จบแล้วนะครับผมก็คือ